สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
Dr.Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์และก็เดียนะคะ ก็จะมาแนะนำสินค้านะคะของ Dr.Green นะคะ ก็ยังคงเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือลูกค้าสอบถามมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น mainline นะคะ หรือว่ารุ่นสำหรับแอร์นะคะ
ค่ะ
วันนี้เลยนำมาทั้ง2รุ่นเลยนะคะ พี่เมย์ก็จะเป็นรุ่น MICROTEK ทั้งสำหรับแอร์แล้วก็มีเป็นควบคุม mainline นะคะ ก็คือตัว
ใช่ค่ะ
5 kVA นะคะ MICROTEK 5,000 วัตต์นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสำหรับแอร์นะคะสำหรับใครในตอนนี้นะคะที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ บ้านอยู่ปลายสายรากสายไกลนะคะ เปิดเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ได้นะคะ หรือว่าเปิดมาเนี่ยทำงานติดๆขัดๆนะคะ ไม่เสถียรนะคะ ต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็ร้อนใจนะคะพี่เมย์เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยพังไปหลายตัวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์พัดลมตู้เย็นทีวีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเกิดจากไฟตกนะคะ หรือว่าไฟกระชากนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟของเรานะคะ เพื่อที่จะช่วยรักษานะคะ เป็นเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่บ้านอยู่ปลายสายนะคะ หรือว่าเดินสายไกลรากสายไกลนะคะ แล้วเจอปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะ มันทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยเสียหายนะคะ หรือว่าพังเนี่ย หรือว่าบางครั้งนะคะ มันทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือว่าทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้เครื่องกันไฟตกเราได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าตัวปรับไฟนะคะ หรือว่าเพิ่มไฟนะคะ ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานที่อย่างปกติแล้วก็เสถียรนะคะ บ้านใครไฟตก บ้านใครไฟเกิน บ้านใครไฟกระชากนะคะ ควรที่จะมีเครื่องกันไฟตกนะคะ หรือว่าหม้อดูดไฟ หม้อเพิ่มไฟนะคะ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าบางคนเรียกว่า stabilizer AVS AVR นะคะ บางคนเรียกแบบนี้เนาะ ถ้าเจอปัญหาไฟตกเนี่ยแนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะช่วยนะคะ ก็คือปรับไฟ เพิ่มไฟ แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพังเพราะไฟตกนะคะ และช่วงนี้นะคะ ทุกคนค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านใครเนี่ยที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรละกันนะคะ บอกว่าสูบน้ำเก่งนะคะ
ค่ะ
บอกว่าสูบน้ำบ่อยมากนะคะ บอกว่าที่บ้านเนี่ยสวนอยู่ปลายสาย เดินสายไกล รากสายไกลนะคะ สูบน้ำไม่ได้ ปั๊มน้ำคอยจะเสียจะพังนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ บอกว่าบางคนเนี่ยนะกำลังคิดอยู่นะคะ ว่าอาการแบบนี้มันเกิดจากอะไรนะคะ ก็แนะนำให้มาดูคลิปนี้นะคะเราสองคนก็จะแนะนำว่ามันเกิดจากไฟตกนะคะ ไฟไม่พอหรือว่าไฟกระชากเนี่ยทำให้ปั๊มไหม้หรือว่าปั๊มทำงานไม่เต็มที่ หรือว่ามอเตอร์เนี่ย รอบไม่ถึงไฟไม่ถึงเนี่ยมันก็ไหม้ได้นะคะ แนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกเนี่ยเอาไปคุมนะคะ หรือว่าเอาไปปรับไฟเพิ่มไฟนะคะ มันจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หม้อเพิ่มไฟของ Dr.Green นะคะ มีหลายคนสอบถามมาว่ามีมาตรฐานรองรับหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะพี่เมย์ว่าหม้อเพิ่มไฟของ Dr.Green นะคะ ทุกตัวเลยนะคะ ได้รับมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน CE นะคะมาตรฐาน ISO 9001 นะคะ หรือว่ามาตรฐาน
ค่ะ
ISO 14001 นะคะ มีทุกตัวเลยนะคะ ก็หายห่วงแล้วก็หายกังวลนะคะ ในส่วนของเรื่องการใช้งานนะคะ ใช้ทนนานแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะหม้อแปลงเนี่ยก็มีขนาดใหญ่นะคะขดลวดเต็มแอมเต็มวัตต์เต็มนะคะ อินเดียแท้แน่นอนนะคะพี่เมย์ตัวนี้นะคะตัว
ค่ะ
mainline นะคะ 5K MICROTEK นะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 90 โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินได้ถึง 300 โวลต์นะคะ รองรับกระแสอยู่ที่ 22 แอมป์นะคะพี่เมย์แล้วก็ตัว
ค่ะ
เป็นสำหรับแอร์นะคะ ก็คือรองรับไฟตกได้ตั้งแต่ 130 นะคะ ไปจนถึง 280 นะคะ รองรับกระแสอยู่ที่ 15 แอมป์นะคะ
15 แอมป์ค่ะ
ทั้ง 2 ตัวนะคะก็คือดีทั้งคู่เลยนะคะ แล้วแต่ว่า ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะควบคุมทั้งบ้านเลยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าแนะนำนะคะพี่เมย์ว่าให้โทรเข้ามาพูดคุยปรึกษากับเราก่อนนะคะ ว่าทางที่บ้านเนี่ยมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเยอะไหมนะคะ อาจจะใช้สำหรับแอร์นะคะ เราก็จะสอบถามนะคะ ไม่ว่าจะแอร์กี่ตัวนะคะ ใช้กี่ BTU เปิดพร้อมกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะว่าอยากเลือกเป็น
ค่ะ
mainline นะคะ ถ้าเกิด mainline เนี่ยก็จะได้เป็นเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในทางบ้านนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเยอะนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเพิ่มเป็น 10K นะคะ หรือว่าจะเป็น 20K อาจจะ 30K นะคะ ที่Dr.Green เนี่ยก็คือมีหลายรุ่นหลายราคาแล้วก็หลายขนาดให้เลือกด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ แล้วก็กำลังมองหาหม้อเพิ่มไฟนะคะ ราคาประหยัดราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็สเปคเนี่ยก็คือใช้งานได้นานนะคะ แล้วก็คุ้มค่านะคะ ต้องมาที่Dr.Green นะคะ นอกจากนี้นะคะหม้อเพิ่มไฟของเรานะคะ พี่เมย์ก็ยังทำงานอย่างอัตโนมัติแท้100%นะคะ
ค่ะ
เมื่อติดตั้งตัวเครื่องนะคะ เราก็สามารถที่จะไปทำงานอย่างอื่นได้นะคะ โดยปล่อยให้ตัวเครื่องหม้อเพิ่มไฟของเราเนี่ยทำงานด้วยตัวมันเองนะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่อยากทราบนะคะว่าที่บ้านเนี่ยไฟตกเท่าไหร่นะคะ ดูจากตัวเครื่องได้ไหมนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ สถานะเนี่ยก็จะแจ้งเตือนทั้งไฟเข้านะคะ IP เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ไฟออกนะคะ OP อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ1หน้าจอแต่ว่า แสดงได้2สถานะนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวหม้อเพิ่มไฟของเรานะคะคุณสมบัติพิเศษเนี่ยอันนี้ก็คือเด่นมากนะคะ ก็คือสามารถที่จะระบายความร้อนได้เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีโหลดแฝงทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าต้องบอกก่อนนะคะถือว่าดีมากเลยนะคะเพราะว่าช่วยในเรื่องการประหยัดด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะไม่มีพัดลมเนี่ยก็คือจะทำให้ไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพังนะคะที่สำคัญนะคะด้านในเนี่ยก็คือหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะมาเลยระบายความร้อนแบบธรรมชาติได้นะคะขดลวดเต็มวัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะสายไฟขนาดใหญ่นะคะและในตัวเครื่องนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่า 5K MICROTEK Dr. Green เนี่ยจะมีเบรกเกอร์นะคะ2ตัวนะคะที่อยู่ในตัวเลยเนี่ยมาจากโรงงานที่ผ่านมาตรฐานมาเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเบรกเกอร์ stabilizer นะคะหรือว่าจะเป็นเบรกเกอร์ที่เป็นบายพาสนะคะอยู่ในตัวนะคะ stabilizer เนี่ยก็คือเอาไว้ใช้งานเมื่อเวลาที่เราต้องการที่จะให้มันปรับไฟเพิ่มไฟนะคะส่วนบายพาสเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการที่จะต่อตรงนะคะก็สามารถที่จะยกขึ้นได้เลยนะคะในเรื่องการใช้งานนะคะในเรื่องการติดตั้งก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะที่สำคัญนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องกันไฟตก Dr. Green นะคะเป็นเครื่องกันไฟตกที่ปรับไฟไวเพิ่มไฟเร็วนะคะด้านในเนี่ยจะเป็นรีเลย์นะคะบางคนเนี่ยบอกว่าชอบใช้รีเลย์นะคะเพราะว่าสูบน้ำได้นะคะ มันปรับไฟเพิ่มไฟแล้วก็จ่ายไฟไปให้ปั๊มน้ำมอเตอร์แอร์ต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรนะคะใครที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะคะหรือว่าเครื่องมือช่างนะคะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะหรือว่าจะเอาไปใช้ในร้านคาเฟ่ร้านอาหารต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เครื่องกันไฟตก
ค่ะ
Dr. Green ได้นะคะเพราะว่าปรับไฟไวเพิ่มไฟเร็วนะคะแนะนำว่าต้องมีไว้ที่บ้านสักตัวนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สินค้าของเรานะคะ มีรับประกันให้ 1 ปีนะคะ สามารถที่จะออกบิลและใบกำกับภาษีได้นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของการติดตั้งนะคะเราก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะในกล่องนะคะแล้วก็จะมีเป็นแผนภาพนะคะ
ค่ะ
การเชื่อมต่ออย่างละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายดินสายลายสายนิวตันนะคะ ต่อตรงไหนนะคะ ก็จะมีบอกในแผนภาพการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครแบบทำการติดตั้งแล้วก็ยังแบบสับสนอยู่นะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ
ที่เบอร์ 0926382366 นะคะ หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะคะ แอดไลน์มาสอบถามก็ได้นะคะ ID Line เนี่ยก็จะเป็น @ นะคะ DRGREEN นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสั่งตรง หรือว่าสั่งผ่านทาง ช่องทางออนไลน์นะคะ
ค่ะ
Line Shopee นะคะ Lazada แล้วก็ Line Shop นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าได้เลย หรือว่าใครที่บอกว่าอยากดูแบบรีวิวนะคะ อย่างละเอียดก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะ ได้ในช่องทาง YouTube Dr. Green Channel นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น MICROTEK นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ Bluebird นะคะ Servocon หรือจะเป็นเครื่องกรองน้ำแล้วก็เป็น Inverter Solar Cell นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมสินค้านะคะ การรีวิวแล้วก็ การแนะนำต่างๆนะคะ อย่างละเอียดนะคะ ได้ในช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ หรือใครที่บอกว่าอยากดูแบบสั้นๆนะคะ คลิปสั้นมีไหมนะคะ อยากดูแบบแนะนำสั้นๆ ก็เข้าไปดูในช่องทางTikTok นะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันหรือว่าในช่องทาง
ค่ะ
Facebook ทางเพจนะคะ Dr. Green นะคะ สามารถที่จะเข้าไปรับชมนะคะ แล้วก็รับฟังได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่เมย์เราก็ขอฝากนะคะ เป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ หรือว่า Stabilizer AVS AVR นะคะ 5 kVA MICROTEK นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นสำหรับแอร์นะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากอยู่ในตอนนี้นะคะ ไม่อยากให้เครื่องใช้ไฟฟ้าพังนะคะ ต้องมาปรึกษาเรานะคะที่ Dr. Green นะคะหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ แอมเต็มอินเดียแท้แก้ไฟตกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังการแนะนำสินค้าของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ